สวัสดีค่ะ Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงรายเดือนแล้วนะคะ ของชาวราศีพฤษภจ้า เป็นเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะ เดือนแห่งความรัก แต่ว่าคราวนี้เนี่ย คลิปดวงความรักรายเดือนจะขอแยกออกไปนะคะ อันนี้จะขอดูเป็นเรื่องทั่วไปก่อน การงานการเงินสุขภาพโชคลาภพวกนี้นะ เพราะว่าความรักเนี่ยอยากจะดูให้ละเอียดหน่อย แยกเป็นคนโสดกับคนมีคู่อะไรแบบนี้งั้นเดี๋ยวรอดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคะ คลิปความรัก อันนี้ขอเรื่องทั่วไปก่อน เป็นดวงรายเดือนนะจ๊ะ รอบนี้ดวงรายเดือนนะ ชาวราศีพฤษภนะจ๊ะ ตามราศีนะคะ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะจ๊ะ แอบเสียงแหบนิดนึงอย่าว่ากันนะ <laughs> โอเคค่ะ ชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนกุมภาเนี่ยเดือนแห่งความรัก เรื่องต่างๆในชีวิตจะเป็นอย่างไรกันบ้าง แล้วจะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรแนะนำอะไรเราบ้าง เดี๋ยวขอเริ่มที่เรื่องการงานกันก่อนเลยดีกว่า เรื่องการงานมาเลยนะคะ ขอเรื่องการงานก่อนเลย อ่า บอกเลยแอบมีความกลุ้มใจอยู่เหมือนกันช่วงกลางเดือน ชาวราศีพฤษภนะ ช่วงต้นเดือนการงานดีมากเด่นมากนะ ทำงานอะไรประสานงานอะไรเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือ ได้การตอบรับที่ดีมาก เรียกว่าไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานแผนกไหนฝ่ายไหนก็ตามนะ ไม่ว่าจะต้องดีลกับใครลูกคงลูกค้า บอกเลยง่าย เออ พูดง่าย ดีลง่าย ขออะไรได้หมด ส่วนใหญ่การงานจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ยิ่งถ้าหากใครทำงานด้านประชาสัมพันธ์ งานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆเนี่ย ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าดีมากเลยนะ แล้วก็บอกเลยว่าจะได้เป็นที่นิยมชมชอบ บางทีบางคนได้ของขวัญของกำนัลจากลูกค้าหรือจากเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำไป บอกเลยว่าการดีลงานในช่วงต้นต้นเดือนเนี่ยดีมากเลย อยากเจรจาอะไรกับใครไม่ว่าจะจะกับเพื่อนร่วมงานด้วยกันเองลูกค้าหรือเจ้านายนะ รีบทำช่วงต้นเดือนนะคะ จะขอขึ้นเงินเดือน จะขอโบนัสเพิ่ม หรือว่าขออะไรเป็นพิเศษ ไปคุยเจรจาในช่วงต้นเดือนกุมภานะจ๊ะ จะดีมาก มีโอกาสสำเร็จสูงจริงๆจ้า แต่คราวเนี้ยที่ควรระวังช่วงกลางเดือน เก้าดาบขึ้นนะ ระวังอาการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วทำให้งานกระตุก ทำให้งานเสีย ทำให้งานชะงักเดินหน้าต่อไม่ได้ค่ะ หรือไม่อีกนัยยะหนึ่งก็คือทำงานจนล้มป่วยนะ จะมีสองกรณีนะจ๊ะ ถ้าหากไพ่เก้าดาบขึ้นเรื่องการงานนะ แต่เท่าที่ดูน่าจะมี หรือบางทีอาจจะมีเรื่องปวดหัวอะไรในที่ทำงานหรือกับเกี่ยวกับเนื้องานของคุณเนี้ย มีเรื่องให้กังวล ให้กลุ้มใจ ให้ต้องคอยแก้ไขอยู่นั่นแหละ ในช่วงกลางเดือนนี่ อุ้มอกกลุ้มใจมากเรื่องงาน แต่ไม่ต้องห่วง พอผ่านช่วงกลางเดือนไป เข้าปลายเดือน มีเก้าดาบเสร็จมาเก้าถ้วยเลย งานสำเร็จทุกอย่างอะไรที่ตั้งใจไว้ วาดหวังไว้ บอกเลยพอปลายเดือนสำเร็จหมดนะจ๊ะ แล้วบางคนเนี่ยเผลอๆจะได้ของตอบแทนของขวัญของกำนัลได้อะไรมาเยอะด้วยนะช่วงเนี้ย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยบอกเลย ราชาวราศีพฤษภนะ ดีที่สุดต้นเดือนกับปลายเดือน กลางเดือน <laughs> ให้ระวังตัวเองเอาไว้หน่อยนะจ๊ะ อันนี้เรื่องงานนะ โอเค เอาไพ่อะไรที่น่ากลัวก็เอาหลบลงไป <laughs> อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องการเงินกันดีกว่า ดูซิการเงิน จะเป็นไงบ้าง ต้องระวังอะไรไหม อุ๊ย การเงินสวยมาก อ้าว <laughs> ทำไมพี่โผล่อย่างนั้นล่ะคะ อ่า การเงินน่ะ บอกเลยนะ ตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือน การเงินดี ได้เงินได้ทองใช้ไม่ขาดมือเลย สบายมากเลย เรียกว่าหมุนใช้สนุกสนาน หรือบางคนบอกเลยว่าช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนเนี่ย ด้วยความเดือนแห่งความรัก ก็อาจจะมีการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยพอสมควร แต่ถามว่าแฮปปี้มีความสุขไหม มีความสุขมาก คราวนี้ปัญหามันจะไปตกที่ปลายเดือนแล้ว <laughs> เออ แม่เมฆมาบดบังพระจันทร์หมดเลย การเงินไม่ค่อยสดใสนะ ในช่วงปลายเดือนอาจจะเป็นเพราะว่าเผลอใช้จ่าย เผลอกิน เผลอเที่ยว เผลอเปย์คนที่รักอะไรอย่างเงี้ย ไปเยอะมากในช่วงต้นเดือน ช่วงกลางเดือนนะ วาเลนไทน์พอดีด้วยแหละ ท่าทางนะ ก็กลายเป็นว่าเงินอาจจะไม่พอใช้จนถึงสิ้นเดือนนะคะ ให้ระวังกันนิดนึง แบ่งสรรปันส่วนเอาไว้ให้ดี ตั้งงบให้ตัวเองนิดนึงว่าซื้อของขวัญซื้ออะไรทำอะไร อ่า พระราชาถือเหรียญขึ้นเหมือนกับว่าให้คุณเนี่ยมีการแบ่งสรรปันส่วน มีวินัยในการใช้จ่ายทรัพย์สินในช่วงเดือนนี้นิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่พอจนใช้ไปทั้งเดือนนะคะ อ่า บอกเลยว่าดวงการเงินช่วงปลายเดือนไม่ค่อยสดใสเลย และทางแก้ก็คือ การจัดสรรปันส่วนที่เหมาะสมและวินัยในตัวเอง ตั้งงบไว้เลย จะซื้อของขวัญเท่าไหร่ กินอยู่ใช้จ่ายตามปกติเท่าไหร่ แบ่งไว้ แล้วก็อย่า อย่าไปให้เกินงบ หรือว่าอยากจะกินจะเที่ยวอะไรพิเศษ ก็แบ่งไว้ว่าเท่าไหร่ถึงจะโอเค ไม่เดือดร้อนมากนะ แล้วก็แบ่งไว้เผื่อฉุกเฉินด้วยอีกกรณีนึงนะ แบ่งเป็นหลายๆกองนิดนึง โอเค ถ้าทำได้ตามเนี้ย น่าจะสบายขึ้น เรื่องการเงินไม่น่าจะมีปัญหาละ เรียบร้อยนะจ๊ะ การเงินผ่านเนาะ ต่อไปเราไปดู เรื่องสุขภาพกัน ความรักเรายกไปอีกคลิปหนึ่ง สุขภาพค่ะ โอ้โห เห็นอย่างนี้นี่ เหมือนกับสดชื่น สดใสอยู่แค่ช่วงต้นเดือน <laughs> สุขภาพดีมากเลยช่วงต้นเดือนแข็งแรง มีชีวิตชีวาพร้อมที่จะลุยงานทำทุกอย่างได้ เต็มเปี่ยมด้วยพลังของชีวิตมากเลยจ้า แต่ซันขึ้นนะเนาะ ผู้รุ่งโรจน์ ต้นเดือนมาอย่างดีเลย แต่คราวนี้พอเข้ากลางเดือนกับปลายเดือนเท่านั้นแหละ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจ้า เคล็ดขัดยอกไปหมดเลย ปวดเนื้อปวดตัวไปหมดเลย อึดอัดไปหมดเลย เออ ไม่รู้เป็นอะไรร่างกายมันไม่ค่อยจะเป็นไปตามที่ต้องการ มันไม่ค่อยที่จะสบายสักเท่าไหร่ มีความอึดอัดคับข้องเกิดขึ้นกับร่างกายสังขารตัวเองนะ บางคนส่วนใหญ่จะเหมือนกับเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยเนื้อตัวแล้วเหมือนกับ จะทำอะไรมันติดติดขัดขัดอะ ร่างกายเหมือนตามข้อตงข้อต่ออะไรเอ่ย มันติดขัดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะ อ่า ในช่วงกลางสัปดาห์ หรือบางคนถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว โรคประจำ ประจำตัวเนี่ย อาจจะกำเริบขึ้นมาได้ให้ระวังนะจ๊ะ กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ให้ระวังพวกของมีคมด้วย แปดดาบเนาะ ของมีคมแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ เออ แต่ส่วนใหญ่อ่ะจะไปออกเด่นชัดที่สุดคือเหมือนกับ อาการเหมือนอึดอัด หายใจไม่ออก หรือไม่ก็เหมือนกับ ข้อต่งข้อต่อมันเหมือนโดน มันโดนรัด มันไม่ มัน มันไม่ มันไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไม่ มันไม่ smooth อะ มันไม่ smooth มันขยับแข้งขยับขาทำอะไรได้แบบ ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ อึดอัดนิดนึง เหมือนโดนมัดไว้ อาการเหมือนโดนมัดไว้ อะไรอย่างเงี้ย feeling ของคุณจะรู้สึกประมาณนั้นนะ อ่า มันจะมี feeling นี้ขึ้นมา ร่างกายติดขัด แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแหละ จนถึงปลายเดือนเลยอะ เออ ส่วนปลายเดือนก็ให้ระวังไว้อีก เดี๋ยวจะมีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเข้ามาอีก เรื่องสุขภาพร่างกายนะ เหมือนกับบางคนมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เอ้า พอปลายเดือนก็มีปวดหัวตัวร้อนเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นมาอีก เหมือนกับไพ่เตือนเลยว่าให้รับมือให้ดี ร่างกายของคุณนะ พยายามออกกำลังกายเบาๆ แล้วค่อยๆเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวเองนิดนึงนะ ในช่วงนี้ไม่งั้นเสร็จเลย ไม่ไหวเลยอะ โรค โรคต่างๆเนี่ย พร้อมจะเข้ามารุมเรามากเลยนะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ย เหมือนคุณพยายามตั้งการ์ดเตรียมตัวสู้รบกับปัญหาสุขภาพอยู่ แล้วก็เหมือนกับมีอีกเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โรคทั้งหลายเนี่ยเตรียมที่จะรุมคุณน่ะ โอ๊ย เห็นแล้วเหนื่อย เออ ผู้เที่ยงธรรม justice ไพ่เหมือนกับบอกว่า เออ บางอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะ มัน มันเลี่ยงไม่ได้ มันต้องเผชิญอะไรอย่างเงี้ย ความเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายมันเป็นธรรมดา แต่คราวนี้เราจะทำยังไงเพื่อรับมือกับมันให้ดี และสามารถเอาตัวรอดไปได้ คุณก็ต้องมีวินัยในตัวเอง หนึ่ง ต้องรักษาสุขภาพให้ดีตามที่ส่วนใหญ่เรารู้กันอยู่แล้วว่ารักษาสุขภาพอ่ะควรจะทำอะไรยังไงบ้าง สอง ก็คือพยายามเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองดีๆหน่อย แล้วก็สามเนี่ยอย่าประมาทไม่ว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยให้ระวังเนื้อระวังตัวให้มากนิดนึง แล้วมันพอจะประคับประคองให้ผ่านไปได้อยู่นะ บอกเลยสุขภาพเริ่มอาการไม่ค่อยดีนะ ตั้งแต่กลางเดือนแล้วอะ แล้วก็ไปเรื่อยจนถึงสิ้นเดือนเลยนะ กว่าจะดีสงสัยต้องเข้าเดือนใหม่ก่อนนะ เท่าที่ดูนะ อืม แต่ไพ่ก็ขึ้นแอบขึ้นทางแก้ไว้ให้ เออ พยายาม พยายามไว้ แล้วก็อีกอย่างเนี่ย อย่าไปยกของหนักเยอะ อันนี้เน้นเลย อย่าไปยกของหนักเยอะนะจ๊ะ หลัง กระดูก ข้อเข่า ส่วนใหญ่หลัง หลังกับไหล่ หลังกับไหล่เด่นที่สุดให้ระวังมันจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขึ้นมาแล้วมันจะเดี้ยงเอานะ อ่า ต่อไปเรื่องสุขภาพผ่านเราไปดูโชคลาภกันดีกว่า โชคลาภเป็นอย่างไรชาวราศีพฤษภ เดือนกุมภาพันธ์เนี้ย โอ้โห ความรักโดดเด่นมาก โอ้โห บอกเลยโชคลาภของคุณน่ะ ส่วนใหญ่จะมาจากคนรัก มาจาก มาเกี่ยวกับความรัก อ่า บอกเลยว่าบางคนในช่วงวาเลนไทน์เนี่ย ได้อยู่กับคนรักอย่างมีความสุขเลย โชคลาภมา มาในรูปแบบของคนรัก มาในรูปแบบของความรัก และไม่ใช่ความรักธรรมดารู้ดูเหมือนว่า คุณจะกับกับคนที่คุณรักนะ หรืออันเนี้ยไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงนะว่าต้องเป็นแฟนอย่างเท่านั้น อาจจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง ญาติ เพื่อน กัลยาณมิตร กัลยาณธรรมของคุณเลย เนี่ยคือโชคลาภ คนที่รายล้อมคุณในช่วงเนี้ย ท่าทางจะมีแต่คนที่ดี มีแต่คนที่เป็นมิตรจริงๆ เป็นมิตร แล้วก็จะพาไปในทางที่ดี ทั้งผู้บรรลุสัจธรรม ทั้งผู้ทรงศีลขึ้นด้วยกัน The Lovers ขึ้น ขึ้น อันเนี้ยขึ้นมาแสดงว่ามีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอย่างสูงเลยนะ ถ้าหากคุณยังไม่เคยมีใครมาก่อน ยังไม่เคยเจอใครเลย ช่วงนี้ไม่แน่อาจจะได้พบคนที่จะเข้ามาเป็นเพื่อน กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม และมีโอกาสที่จะขยับความสัมพันธ์ ไปเป็นคนรักคู่รักได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยืนพื้นอยู่บนความ ความดี บุญกุศล เออ แล้วก็บอกเลย ถ้าหากคนไหนที่เข้ามาเหมือนกับชวนทำบุญบ่อยๆ เป็นคนใจเย็นๆ พาคุณไหว้พระสวดมนต์ไปเที่ยววัดทำบุญ ยิ่งถ้าหากชวนคุณไปนั่งภาวนา ไปเจริญสติปัฏฐานสี่ เจริญภาวนาวิปัสสนากรรมฐานอะไร พระกรรมฐานเลยก็ได้ ถ้ามีคนชวนไปอย่างนั้น ช่วงนี้มีคนเข้ามาอย่างนี้นะ ถือว่าเป็นมิตรที่ดีมาก ขอให้รักษาและคบกันเอาไว้ยาวๆเลย ไม่ต้องจำกัดความว่าจะต้องเป็นแฟนเท่านั้นนะ เข้ามาเป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ บอกเลยโชคลาภของคุณจะมีเกี่ยวกับเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ใช่หรอก เรียก เรียกว่าพระพุทธะเลยดีกว่า มีโอกาสได้ไปสถานที่ที่เกี่ยวกับมีพลังงานของ ของพระเข้ามาเกี่ยวข้องสูงมาก อืม นะจ๊ะ ช่วงนี้โชคลาภของคุณคือการได้เข้าไปอยู่ในพลังงานที่เกี่ยวกับพระ เกี่ยวกับพระรัตนตรัย วัด อะไรอย่างเงี้ย ผู้ทรงศีล นักพรต อะไรแบบนี้เลยนะ แล้วส่วนใหญ่จะได้รับการแนะนำนำพา เพราะคนที่คุณรักนั่นแหละพาไป เป็นโชคลาภที่ยิ่งกว่าโชคลาภนะ <laughs> บอกเลยโชคลาภที่ดียิ่งกว่าโชคลาภที่เป็นเงินเลยนะ ดีมากเลยนะ ชาวราศีพฤษภนะจ๊ะ อ่า โอเค เห็นหน้าไพ่สบายใจแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว <laughs> โชคลาภได้โชคลาภได้กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมคือโชคลาภอันประเสริฐแล้วค่ะ อ่า เรียบร้อยจ้า ชาวราศีพฤษภ ดูครบหมดแล้วนะ เรียกว่า เป็นคล้ายคล้ายๆกับดูรวมเป็นเรื่องทั่วๆไปเนาะ เพราะว่าความรักเราขอแยก อย่าลืมติดตามคลิปความรักด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่าน ชาวราศีพฤษภนะจ๊ะที่ติดตาม หรือบางคนก็ไม่ใช่ชาวราศีพฤษภแหละ แต่แฟนหรือคนรู้จักราศีนี้แอบเข้ามาฟังนิดนึง อันนั้นก็ได้เลย แล้วถ้าหากแอบเข้ามาฟังอย่าลืมส่งลิงก์ให้คนคนนั้นด้วยนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ